สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลายเมนูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดกระเพราปลาหมึกค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีเนื้อปลาหมึกที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย แล้วก็ใบกระเพราค่ะ แล้วก็ กระเทียมพริกที่โขลกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากตั้งเตาค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ รอให้น้ำมันร้อนขึ้นมานะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมพริกลงไปเลยค่ะ ผัดให้กระเทียมพริกของเรามีกลิ่นหอมมันนะคะ พอเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ผัดปลาหมึกกับกระเทียมให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ด้วยรสดีครึ่งช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลานิดนึง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รอจนกว่าปลาหมึกมันจะสุกนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ กันมันไหม้ติดก้นหม้อนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างต่อจ้ะ พอปลาหมึกของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ คิดว่าโอเคแล้ว เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้ใบกะเพรามันสลบนะคะ โอเคค่ะ ทุกอย่างก็สุกเข้าที่แล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับผัดกะเพราปลาหมึกในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ